ตอนนี้ไลน์ผมค้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องสงสัยเลยทุกท่านน่าจะค้างเหมือนกันนะครับตอนนี้ไลน์ผมค้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะคนกดเข้ากลุ่มเยอะมากนะครับ สวัสดีค่ะพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วนะครับผมไม่แคปรอบเดียวนะครับ ผมไม่แคปรอบเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นใบแนวทางเฉยๆนะครับผมให้เวลาแคป10วินาทีนะครับ พร้อมค่ะพร้อมค่ะโอเคนะครับสวัสดีค่ะชอบ67มากอาจารย์มี67ไหมมีนะครับ67เนี่ยมีนะครับ ส่วนเม็ดเดียวผมก็ให้เหมือนเดิมนะเหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วผมก็ให้เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ผมก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับผมให้เน้นตัวเดียวเหมือนเดิม นะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับเม็ดเดียวนะครับผมก็เขียนให้นะครับเลขชุด3ตัวผมให้หางเดียวพอนะครับส่วนเลขตัวเดียวเลขชุด2ตัวนะเผื่อใครชอบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ให้ตัวเดียวเหมือนกัน นะครับประชาสัมพันธ์ก่อนที่ผมจะให้แคปนะครับ 1,000 คนที่ดูตอนนี้นะครับท่านจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ท่านพิมพ์ตัวเน้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแคปพร้อมกันตัวเน้นตัวแรกนะครับตัวแรกนะอันนี้คือตัวเน้นในสูตรนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือนะครับ65พิมพ์ให้ผมหน่อยเร็วนะครับพิมพ์ให้ผมหน่อยพิมพ์เลข65ขึ้นมา 1,000 คนที่ดูตอนนี้นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คยอดแชร์ก่อนนะครับผมอยากให้ทุกท่านแชร์เพราะว่าเลขมันมีไหมเห็นจริงๆนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านแชร์เพราะว่าเลขมันมีไหมเห็นจริงๆนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคนก็ได้757กับผมไปเยอะมากนะครับคนดูอยู่ที่ 20,000 คนนะครับที่ผมโพสต์ลงไปในเพจนะครับ นะคนดูเป็น 20,000 คนนะครับผมเชื่ออย่างต่ำๆผมว่าต้องมี100 คนนะครับที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่านเป็นสะพานบุญนะครับไม่แน่อาจจะเป็นญาติพี่น้องของท่านนะครับผมบอกเลยนะฮะพร้อมค่ะ67นะ คนชอบ67เยอะมากนะครับเป็นเลขของใครเอ่ยนะครับสวัสดี 1,100 คนด้วยนะฮะตอนนี้คนเข้ามาดู 1,100 คนแล้วนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่350แชร์ครับอีก50แชร์ครับทุกท่านอีก50แชร์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเร็วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะลบ Facebook นะผมลบทิ้งให้ตอนนี้คน กดแชร์มาแล้ว350แชร์อีก50แชร์คนดูที่ 1,200 คนนะครับ ตัวแรก65นะตัวเน้นตัวแรกนะครับทุกท่านจะได้จำได้นะครับทุกท่านพิมพ์พร้อมกันหมดเลยนะครับทุกท่านจะได้จำได้นะครับเวลา นึกเลขอะไรไม่ออกนะครับให้นึกถึงตัวนี้เลย65ตัวแรกนะครับ เม็ดเดียวตัวต่อไป คือเม็ดเดียวนะผมบอกไว้ก่อนนะครับตัวให้ทุกท่านพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ด้วยนะมันถึงจะจำได้นะครับเม็ดเดียวนะครับ เลขชุด2ตัวก่อนนะอันนี้คือ2ตัวนะครับ6 4 คอมเมนต์กันเข้ามาเลย64คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วผมจะบอกเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตัวเม็ดเดียวนะครับที่แบบเน้นสุดๆแล้วนะครับเม็ดเดียวเลยสำหรับคนงบน้อยหรือว่าใครที่ไม่มีงบนะครับ อยากซื้อตัวเดียวอยากติดไว้ตัวเดียวนะครับ64พิมพ์ขึ้นมานะครับ64นะฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์ฝันไหมงวดนี้นะครับถ้าผมฝันนะเดี๋ยวผมจะรีบไลฟ์สดบอกเลยโอเคไหมนะฮะมีแต่คนถามเลขฝันผมนะครับถ้าผมฝันเดี๋ยวผมจะมารีบไลฟ์สดให้เลยโอเคไหมนะครับผมฝันปุ๊บผมตื่นมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมจะไลฟ์สดเลยใครที่ดูทันตอนนั้นก็ทันไปเลยนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยครับอ่ะ ตัวเน้นตัวเลข56เม็ดเดียว64นะครับ คนเริ่มคอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวรอคนคอมเมนต์นิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์เพราะว่าทุกท่านจะได้จำได้ นะครับผมอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านจำได้นะครับเวลานึกถึงเลขเนี่ยทุกท่านจะได้จำได้นะครับเพราะทุกท่านพิมพ์ลงไปแล้วนะครับชอบค่ะ64มีใครชอบ64ผมไหมอันนี้เม็ดเดียวนี่คือชอบที่สุดแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเม็ดเดียวเนี่ยคือตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนั่นก็คือ64นะครับคือชอบแบบชอบที่สุดแล้วนะครับไม่รู้จะชอบตัวอื่นแล้วนะครับคือชอบตัวเดียวเลยนะครับ64สวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะกดเข้าได้ไหมครับมีใครกดเข้าได้ไหมกดได้นะ หล่อจังเลยค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับคุณไปไปนะครับน่ารักจังเลยนะฮะ <laughs> กดเข้าได้นะครับใครจะเข้ากลุ่มกดเข้าได้นะครับ ชอบ64ค่ะเม็ดเดียว64นะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามานะครับเม็ดเดียว64นะครับเลขชุด3ตัวนะครับตั้งใจฟังนะครับเลขชุด3ตัวนะครับ เลขชุด3ตัว5 6 4เลขชุด3ตัวนะครับ5 6 4นะครับ เม็ดเดียว6 4 3ตัวถ้าเกิดมันออกบนนะครับ5 6 4นะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับ 1,200 คนนะครับใครที่มาใหม่หรือว่ายังไม่เข้ากลุ่มนะครับนะใครที่มาใหม่ให้กดติดตามเพจไว้เลยนะครับเผื่อแนวทางผมเข้าตามหาเพจผมไม่เจอนะครับให้กดติดตามไว้เลยตอนนี้นะครับส่วนใครนะครับที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ตรงนี้ได้เลย นะครับเนาะโอเคไหมนะครับ กดลิงก์ตรงนี้ได้เลย นะครับ กดลิงก์นะครับมันจะเด้งเข้ากลุ่มได้ทันทีกลุ่มผมเปิดให้เข้าฟรีนะครับผมบอกแบบนี้นะครับว่ากลุ่มผมเปิดให้เข้าฟรีใครที่ยังกดเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับคนเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับ นี่คนเข้ากลุ่มมาไลน์ผมค้างเลยนะครับ อ่ะผมไม่แคปนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปนะครับโอเค แคปพร้อมกันนะครับมีแค่นี้นะครับ6564เลขชุด3ตัว564เน้นแค่นี้พอที่เหลือใครมีงบอยากไปติดไว้ติดได้นะครับใครที่แบบมีงบอยากติดตัวนี้ไว้ก็ติดไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองนะครับต่อไปผมก็จะแจกทองให้นะครับโอเคมีคนมารอลุ้นเลขชุด3ตัว564ค่ะนะครับอ่ะนะครับแคปนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกทองให้ด้วยนะครับอันนี้รัฐบาลไทยนะครับใครแคปแล้วนะครับพิมพ์คำว่า รวยรวยนะครับคอมเมนต์คำว่ารวยรวยขึ้นมานะครับรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้เป็นสลากนะครับ อันนี้เป็นสลากนะครับเดี๋ยวผมจะ แจกทองนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับใครที่อยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับเข้ากลุ่มแนวทางผมไปนะครับไปฟังกติกาลุ้นรับทองได้เลยนะผมแจกให้ทุกสัปดาห์นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแจกทองต่อไปนะครับ อันนี้คือสลากแจกทองนะครับอันนี้คือสลากแจกทองนะครับอ่ะแคปแล้วพิมพ์564ชอบค่ะนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันดังหรือยังนะมันอั้นหรือยังก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมพยายามมาแหวกที่สุดแล้วใครจะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยตอนนี้คนเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับ 1,000 คนที่ดูตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับให้รีบกดเข้ากลุ่มเลยนะครับ